สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปี สองพันยี่สิบสาม การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่ดาบเนี่ยมาอยู่ใบแรกนะ ไพ่ดาบมันก็เป็นเดือนที่ได้รับแรงกดดันน่ะ มีปัญหาเครียดนะ อาจจะเครียดเรื่องงาน หรือมีปัญหาเรื่องความรัก หรือปัญหาด้านสุขภาพนะคะ ซึ่งก็ยังต้องควบคุมนะคะรวมถึงนะยังเห็นอิทธิพลของไพ่หอคอยด้วยนะ อันนี้คืออาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านอยู่อาศัยนะ การปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมนะคะ หรือนะอาจจะมีปัญหาที่เราแบบต้องระวังนะกับเรื่องของการเคลื่อนไหวกับเรื่องของการทำงาน หรือต้องควบคุมเรื่องของความใจร้อนนิดหนึ่งในช่วงนี้นะคะ แต่เดือนนี้นะคะก็ยังมีอิทธิพลของไพ่การเปลี่ยนแปลงแหละ เรื่องของการเริ่มต้นโอกาสนะคะ หรือความรับผิดชอบนะที่ค่อนข้างนะส่งผลด้านดีนะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์อยู่นะคะเพียงแต่ถ้าเราดูแบบนี้มันก็มีไพ่เสียหายนะ มันก็ค่อนข้างเหนื่อยนะ หรือว่าจะเป็นคนที่ทำงานด้านวิชาการก็ได้นะ เป็นงานแบบเป็นครูนะ หรือคนที่เป็นหมอเป็นแพทย์พยาบาล อันนี้มองว่าไม่เสียหายนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการทำงานที่มันต้องใช้ความรู้ความสามารถ หรือเป็นงานที่ต้องไปช่วยเหลือนะคะ หรือว่าต้องดูแลสุขภาพให้กับบุคคลอื่นนะ อันนี้มองว่ายังเป็นหน้าที่การงานนะคะที่ใช่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่านะคะปัญหาที่เข้ามานะคะ ถามว่านะคะมันสามารถที่จะแก้ไขได้ไหม คือนะคะ ในเรื่องของปัญหาหรือว่าความกดดันที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นความกดดันที่จะให้ประสบการณ์กับคนที่เกิดวันจันทร์ รวมถึงอะไรที่มันเข้ามาแบบกระทันหัน แล้วเราต้องแก้ไขเฉพาะหน้าเป็นโอกาสนะ ที่ทำให้คนที่เกิดวันจันทร์ได้เริ่มต้นนะ หรือแบบได้ใช้เนี่ยในเรื่องของความสามารถของตัวเองได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้มันก็เป็นไพ่เสียหายแหละ อาจจะถูกทดสอบกับเรื่องของการทำงาน หรือมีปัญหากระทบกระทั่งกัน แต่ถือว่าตำแหน่งนี้ต้องใช้หลักการเจรจา หรือต้องแสดงความสามารถอย่างเต็มที่นะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำให้ดีนะ หรือสามารถนะใช้หลักการเจรจาได้นะคะ หรือเข้าไปนะคะ ประคับประคองความสัมพันธ์ตำแหน่งนี้มันจะเป็นตำแหน่งที่ให้โอกาสทันทีเลยนะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ แล้วก็ตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งหัวหน้าที่เป็นผู้ชายเนี่ยนะคะ อาจจะมีปัญหาสุขภาพก็ได้ หรือมีการปรับเปลี่ยนมีการโยกย้ายเกิดขึ้น ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ดีนะ หน้าที่จะเข้ามาให้ความรัก เข้ามาให้โอกาส หรือเข้ามาส่งเสริมดวงด้านการทำงานสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะและตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้า มันก็มีอิทธิพลของไพ่การปรับเปลี่ยนการโยกย้ายไง ถ้ามีการเปลี่ยนนะคะ ในเรื่องของการแบบปรับปรุงเปลี่ยนแปลงภายในบ้านนี้มองว่าใช่ แล้วก็มีการโยกย้ายบ้านอยู่อาศัยก็ใช่เหมือนกันนะ แต่ถ้าเดือนนี้นะคะ มีเรื่องของการทำประกันบ้านล่ะ ประกันแบบฟืนไฟอัคคีภัยแบบเนี้ยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าใช่นะ มีการปรับปรุงเล็กน้อยแหละ หรือมีการทำประกันอะไรเงี้ย อันนี้ก็ถือว่าถูกโฉลกเลย แต่ถ้าหากว่า บ้านอยู่ใกล้โรงพยาบาล อ่า บ้านอยู่ใกล้โรงเรียน อ่า หรือว่าใกล้หน่วยงานต่างๆนะที่เกี่ยวข้องกับมูลนิธินะคะ หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับแบบ อ่า หน่วยงานดับเพลิง ก็นะอาจจะอยู่ใกล้วัดก็ได้นะ รวมถึงนะคะอยู่ใกล้นะคะในเรื่องของ อ่า ป้อมตำรวจ หรือว่าอยู่ อยู่บริเวณแบบอนุสาวรีย์อะนะคะ วงเวียนอะไรประมาณนี้ อันนี้มองว่าใช่นะคะ แต่ถ้าหากเดือนนี้นะคะไม่ได้มีนะสถานการณ์ที่พูดมานะคะ เราก็ต้องระวังเรื่องของฟืนไฟภายในบ้าน หรืออาจจะต้องไปตรวจสอบดูนะคะ ว่าตำแหน่งไหนของบ้านเนี่ยที่มันเป็นตำแหน่งที่ต้องปรับปรุงซ่อมแซมต่อเติมอะต้องทำให้เรียบร้อยนิดนึง มันจะทำให้นะคะในเรื่องของข่าวดีนะคะไหลเข้าตัวบ้านได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็นะคะจะทำให้คนในบ้านไม่ทะเลาะกันนะ รวมถึงสุขภาพหรืออุบัติเหตุของคนในครอบครัวจะไม่เกิดขึ้นนะคะ ฉันก็ต้องไปตรวจสอบดูแหละนะคะ แล้วก็เก็บกวาดทำความสะอาดให้ดีนะ จะทำให้นะคะบ้านนะมีความมงคล คนในบ้านก็ประสบความสำเร็จเร็ว ร้านค้าก็เหมือนกันนะ ร้านค้าถ้าเกิดอยู่ในสถานที่ที่พูดมาหรือใกล้นะ สถานที่ที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็อยู่ในช่วงที่นะกำลังแบบต่อเติมซ่อมแซม หรือว่าข้างหน้าร้านเนี่ยมีเรื่องของการทำถนนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มองว่าไม่เสียหายเหมือนกันนะ แต่เราก็ต้องระวังเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะ ในตำแหน่งนะคะของญาติพี่น้องนะคะ ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ส่งผลในด้านดี ญาติพี่น้องจะเข้ามาสร้างโอกาสหรือสร้างการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือสร้างความมั่นคงให้นะคะ และตำแหน่งของบริวาร ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ส่งผลดีนะคะ กับเรื่องของการที่จะเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการทำงานกัน และตำแหน่งของลูกหรือหลานนะคะ จะเป็นตำแหน่งที่เข้ามานะคะ นำข่าวดีให้นะคะ และตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานที่ส่งผลดีเลยนะคะ ตำแหน่งของการช่วยเหลือจะมีคนที่เกี่ยวข้องกับงานนะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าหรืออายุไล่เลี่ยกัน หรือคนผิวสองสีนะ เข้ามาให้การช่วยเหลือกันนะคะ คนที่เกิดนะคะ วันจันทร์นี้ให้ความสำคัญกับเรื่องของการเงินนะ อาจจะมีความคิดที่อยากจะหารายได้เพิ่ม ก็คือหารายได้เพิ่มช่วงวันหยุด หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการแบบซื้อขายแลกเปลี่ยนหุ้นทองคำอ่ะ อาจจะทำในเรื่องของธุรกิจช่วงค่ำช่วงกลางคืนอย่างนี้ก็ได้นะคะฉันก็ถือว่าเป็นความรู้สึกที่ส่งผลดีนะ มีความกระตือรือร้นกับเรื่องของการเงินนะคะ ไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกว่านะคะ ยังไงเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ดีอะนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ ยังไงก็เกิดโอกาส แล้วเรื่องของการสร้างกำไรเรื่องของการเงินต่างๆนะคะ ก็ยังเข้ามาเคลื่อนไหวค่อนข้างเยอะนะคะ อิทธิพลของไพ่การทำงานในช่วงนี้นะคะ ก็ขึ้นมาถึงสามใบเลยนะ ก็ถือว่างานเยอะนะคะ ไพ่หนึ่งไม้นี่คือเรื่องของการเริ่มต้นนะ มันก็ไปชนตำแหน่งของไพ่ดาบด้วย อาจจะมีโอกาสกับเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะ ซึ่งก็อาจจะกังวลใจแหละ เออ กดดันนะ ค่อนข้างเครียดนะคะ แต่ถือว่าการเริ่มต้นงานในช่วงนี้ยังไงก็เป็นช่วงที่ดี นะคือสองเดือนน่ะทุกอย่างจะส่งผลดีมากๆอิทธิพลของไพ่นะคะเจ้าชายไม้นี่ก็คือเรื่องของแบบข่าวในเรื่องของการทำงานนะการเดินทางการไปฝึกฝนอบรมงานนะคะแล้วก็เรื่องของนะคะโอกาสต่างๆนะคะหรือข่าวดีกับเรื่องของงานเรื่องธุรกิจเนี่ยยังเกิดขึ้นเหมือนกันสิบไม้นี่คือความรับผิดชอบนะหรือว่าการทำงานมันโตมากขึ้นนะคะหรือว่ามีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นด้วยนะฉันมองว่าการทำงานในช่วงนี้นะคะค่อนข้างเกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์คนไหนที่ว่างงานขอให้ไปสมัครงานหรือแม้แต่นะได้งานแล้วหรือมีโอกาสที่มีงานใหม่ๆเข้ามาอย่าไปกลัวนะถือว่ามันจะเป็นเรื่องของการทำงานที่ทำให้นะคนที่เกิดวันจันทร์นะคะมีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็ต้องมีความรับผิดชอบด้วยนะหรือต้องมีความอดทนมากๆกับเรื่องของการเริ่มทำงานด้วยนะคะคนที่นะคะมาฝึกฝนอบรมงานระยะหนึ่งแล้วนะคะก็ยังเห็นที่ผลของไพ่การถูกโปรโมทอยู่นะฉันถือว่ายังไงความสำเร็จกับเรื่องของการทำงานก็น่าที่จะเข้ามาแน่นอนนะคะเพียงแต่นะคะอิทธิพลของไพ่เสียหายเนี่ยอยู่ในตำแหน่งของผู้ใหญ่เราก็ไประวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่หรือหัวหน้าหรือต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้มากหน่อยมันจะได้ไม่กระทบกับเรื่องงานหรือไม่กระทบกับโอกาสที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะก็เดือนนี้ยังขึ้นไพ่เจ็ดเหรียญแปดเหรียญนะ เจ็ดเป็นแปดเนี่ยมันขึ้นเนี่ยนะเลขตัวเลขการเงินมันขยับขึ้นรายได้การเงินก็มีโอกาสที่จะมีรายได้ที่ดีนะคะหรือมีการเงินที่เพิ่มมากขึ้นหรือบางคนที่มีการเงินเข้ามามากกว่าหนึ่งช่องทางด้วยซ้ำนะคะฉันถือว่าการเงินนี้เกิดโอกาสนะคะเพียงแต่ว่าในตำแหน่งของตัวบ้านหรือตัวร้านเนี่ยนะคะหรือตำแหน่งของผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะนะคะมีปัญหาค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะคะแล้วก็เรื่องสุขภาพร่างกายก็อาจจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกันนะคะฉะนั้นเรื่องของการเงินนะคะถือว่ารายได้ดีแล้วเราก็ไปควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายในตำแหน่งที่เป็นปัญหาละกันจะได้ไม่บานปลายนะคะบางคนก็อยู่ในช่วงที่ใกล้จะเรียนจบด้วยนะมันก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างแต่ก็มองว่านะการเงินถ้าเราควบคุมดีๆนะคะรายได้ก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรนะคะรวมถึงเรื่องของการค้ำประกันอยากให้หลีกเลี่ยงแล้วก็นะคะเรื่องของคนที่จะเข้ามาหยิบยืมเงินนะคะถ้านะคะ ในเรื่องของอ่าการเงินเนี่ยนะคะคืออยากให้หลีกเลี่ยงนั่นแหละไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินนะแต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็อย่าให้ยืมปากเปล่านะคะส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเนี่ยนะคะก็คือบางคนที่พบรักทางไกลพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติแล้วสามดาบเนี่ยมันเป็นไพ่ความรักที่เหมือนกับอกหักมาหมาดๆน่ะ นะแต่ด้วยมันมีอิทธิพลของไพ่ความรัก นะมันก็มีดวงนะที่จะพบรักนะหรือยังมีคนเข้ามาดามใจฉันถือว่าคนโสดนะคะก็มีโอกาสนะคะที่จะมีคนดีๆเข้ามาคือบางคนที่เพิ่งผิดหวังมาหมาดๆนะก็อาจจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนก็ได้แต่นะคะในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเจอคนที่ใช่นะเพื่อที่จะเข้ามาพัฒนาแล้วก็เข้ามานะคะสร้างความสัมพันธ์กันในช่วงเดือนนี้นะคะหรือคนที่เข้ามาก็ต้องใช้เวลาเรื่องของการคบหากันนะคะถ้าสามารถคบให้พ้นปีนี้ไปได้แหละนะคะปีหน้าก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ อาจจะเป็นคู่นะคะที่มีเรื่องของความรักนะคะที่มีความสัมพันธ์ที่ยังช่วยเหลือกันอยู่นะ หรือบางคู่ก็มีการไปเปลี่ยนบรรยากาศมาก่อนหน้านี้ละนะ หรือว่ามีเรื่องของการเดินทางนะไปท่องเที่ยวร่วมกัน เดือนนี้นะคะด้วยปัญหานะคะในเรื่องของการทำงานอาจจะเข้ามาทำให้เรื่องของความรักนะมีแรงกดดันบ้าง หรือว่านะคะอาจจะเป็นเรื่องของการเงินนะคะ ซึ่งอาจจะเข้ามานะคะทำให้มีปัญหากันบ้างในช่วงนี้ แล้วเรื่องบ้านนะหรือว่าเรื่องที่อยู่อาศัยนะคะ หรือว่าในเรื่องของร้านค้าเนี่ยอาจจะเข้ามานะคะทำให้เกิดปัญหาการเงินแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ อาจจะเข้ามานะคะทำให้มีเรื่องของความสัมพันธ์รักนะคะ ที่มีความกระทบกระทั่งกันบ้างในช่วงนี้นะคะ เพราะมีไพ่เสียหายไงนะคะมันก็อาจจะต้องระวังเรื่องของการมีปากเสียงกันการทะเลาะวิวาทกัน แต่ก็มองว่ายังเป็นคู่ที่รักกัน หรือยังให้อภัยกันอยู่นะคะฉันมองว่าถึงจะมีปัญหาอะไรกันก็ตามนะคะ ควรที่จะปรับกันแล้วก็พูดคุยกันนะคะ จะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์มีความเข้าใจกันมากขึ้น สุขภาพร่างกายนี้ไพ่สามดาบ สามดาบก็คือหัวใจความดันนะคะ การไหลเวียนของเลือด แล้วก็การอักเสบบริเวณทรวงอกถึงศีรษะนะคะ รวมถึงอิทธิพลของไพ่หอคอยในเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการผ่าตัดนะ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ ระบบทางเดินหายใจสมองและปลายประสาทนะคะ อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่เรากำลังเตรียมตัวเข้าสู่การผ่าตัด อันนี้มองว่าถูกโฉลกนะคะ เท่าไหนก็จะผ่าตัดถามว่าผ่าตัดดีไหมดีค่ะนะเพราะการผ่าตัดหรือการแบบปรับปรุงซ่อมแซมนะคะ มันจะเป็นนะโอกาสที่จะทำให้เรื่องของร่างกายนี่กลับมาปกติหรือกลับมาดีมากขึ้น หรือว่าการผ่าตัดครั้งนี้นะคะ ก็ยังปลอดภัยหรือราบรื่นไปได้ด้วยดีนะคะ การทำงานของตับหรือฮอร์โมนไม่ค่อยดี เพราะเป็นคนนอนดึกนะเราก็ไปปรับการนอนละกัน แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดวันจันทร์ ผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดด้วยนะคะ ซึ่งต้องไปดูแลสุขภาพกันในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละช่วงอายุนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ปี ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานนะมีเรื่องของการเคลื่อนไหว มีเรื่องของการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้น แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้น เรื่องของการเดินทางต่างๆ หรือการเจรจาธุรกิจการค้าการขายนะหรือการขนส่งต่างๆนะคะ ก็เข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะ การเงินรายได้ดีมีสภาพคล่อง แต่ยังเป็นเดือนที่หมุนจ่ายเยอะนะ ฉันยังต้องควบคุมบ้าง ส่วนเรื่องของความรักมีคนเข้ามาคุยค่ะ แต่เป็นความรักที่เพิ่งเริ่มต้น อาจจะต้องพยายามพูดคุยหรือปรับกันไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะ ยังเป็นความรักที่ส่งเสริมดวงกัน แต่ต้องหาเวลาใกล้ชิดกันด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ยี่สิบสี่ ปี ถือว่าเด่นเรื่องงาน มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือมีการทำงานที่ส่งผลดีมากขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยยังเป็นความรักที่ยังส่งผลในด้านดี เพียงแต่เดือนนี้อาจจะต้องหาเวลาไปเปลี่ยนบรรยากาศ หรือต้องใส่ใจกันให้มากหน่อยนะ คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปีนะคะ ถือว่าเด่นกับเรื่องงานนะคะ เพราะอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ หรือได้รับในเรื่องของความรับผิดชอบนะคะ เข้ามาด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าการทำงานก็จะประสบความสำเร็จหรือเติบโตนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีเลยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาเริ่มต้นคุยนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่สดชื่นค่ะ แล้วเดือนนี้คุณสุภาพสตรีอาจจะเข้ามาให้การสนับสนุนหรือช่วยเหลือกัน คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ปีนี่ก็เด่นเรื่องงานนะคะ เป็นเดือนที่จะได้รับการสนับสนุนหรือได้รับการช่วยเหลือในช่วงนี้นะคะ โดยเฉพาะนะคะ ถ้าไปสมัครงานก็จะสมัครงานง่ายนะคะ รวมถึงคนที่ทำงานประจำนะคะ ก็ได้รับการสนับสนุนแหละ หรือได้รับการเสนอชื่อ หรือแม้แต่ในเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนกับคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดี การไปแข่งขันหรือการไปประมูลงานต่างๆนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน เรื่องการเงินรายได้ดีเลย ส่วนเรื่องของความรักเด่นนะคะ คนโสดมีดวงจะพบรักนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดชื่นค่ะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะ อิทธิพลของไพ่การปรับเปลี่ยนหรือการโยกย้ายเกิดขึ้นนะ จะเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนงานย้ายงานนะคะ หรือว่าในเรื่องของการปรับตำแหน่งเกิดขึ้นนะคะ แต่ถือว่าการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาต้องใช้ความอดทน แล้วก็ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ด้วย อย่าใจร้อน อย่าสร้างปัญหาหรืออย่าทะเลาะวิวาท เพราะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมันสร้างโอกาสนะคะ ได้มากกว่าเสียนะคะ ฉะนั้นถือว่ายังไงก็ยังเป็นเดือนที่เกิดโอกาสกับเรื่องของการทำงานอยู่ แต่ว่าโอกาสที่เข้ามามันจะเข้ามาอย่างกระทันหัน เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว หรือว่าไอ้งานหรือธุรกิจที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่งานที่เราถนัดนะคะ ฉะนั้นก็อย่าไปตกใจ ยังไงมันก็เป็นเรื่องของโอกาสหรือสิ่งดีอยู่แล้ว หรือถ้ามีเข้ามาแล้วอย่าปฏิเสธนะคะ ไม่งั้นมันจะสูญเสียในเรื่องของโอกาสไปอะนะคะ เดือนนี้ถ้ามีเรื่องของการโยกย้ายบ้านโยกย้ายร้านก็ถือว่าไม่เสียหายนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินอาจจะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายบ้างแหละนะคะ คือบางคนอยู่ในช่วงที่แบบ ไปเซ้งกิจการเข้ามาก็ได้นะ หรือว่า ไปซื้อบ้านหรือกำลังปรับปรุงบ้านหรือกำลังรีโนเวทบ้านหรือร้านน่ะก็ได้ มันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่เหมือนกับมันเสียเอาไปเพื่อให้เกิดประโยชน์นะคะ ฉันมองว่าการเงินเนี่ยค่าใช้จ่ายอาจจะต้องแบบควบคุมนิดนึงละกันนะ ส่วนเรื่องของความรักนะ คนโสดมีโอกาสพบรักกระทันหันนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ความรักอาจจะมีปัญหากันเดือนนี้ต้องปรับกันให้มาก สุขภาพร่างกายยังต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ซึ่งมีโอกาสที่จะเข้ามานะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงอายุ สามสิบถึงสามสิบสาม ปีถือว่าเด่นกับเรื่องของการทำงานนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ การเงินรายได้ดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะ คนโสดมีคนเข้ามาคุยนะคะ แต่อาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ยังเป็นความรักที่ส่งผลนะในด้านดีเพียงแต่ว่าเดือนนี้ต้องระวังเรื่องของมือที่สามนะคะ อาจจะเข้ามาลักษณะแบบธุรกิจ หรืออาจจะเข้ามาแบบเป็นเพื่อนเนี่ยนะคะ ซึ่งอาจจะเข้ามาแทรกกลางในเรื่องของความรักได้คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สามสิ สิบสี่ถึงสามสิบหก ปี นี่ถือว่ายังส่งผลดีกับเรื่องงานนะคะ เป็นเดือนที่จะมีเรื่องของการเริ่มต้นนะคะ หรือว่ามีเรื่องของการเดินทาง มีข่าวทางไกลนะ หรือมีเรื่องของการไปอบรมงาน ไปฝึกฝนอบรมงานประมาณนี้นะคะ ฉันก็ถือว่าการทำงานมันมีการเคลื่อนไหวที่ดี การเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องเลยนะคะ แล้วก็การเงินที่เราคาดหวังไว้จะนะคะประสบความสำเร็จแหละ ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะคะ แต่เพิ่งเริ่มต้นนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่ส่งเสริมดวงกันกับเรื่องงานเรื่องการเงินอยู่ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า ปี ถือว่ายังเด่นกับเรื่องของการทำงาน แต่อาจจะเป็นเดือนที่มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของตำแหน่งนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเดือนที่เราเพิ่งเข้ามารับตำแหน่งก็ได้นะ หรือมีการยกย้ายเกิดขึ้น หรือมีการปรับช่วงเวลาเข้ามานะคะ ซึ่งถือว่าในเรื่องของการทำงานยังไงก็ยังเกิดโอกาสในช่วงนี้นะคะ หรือคนที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองเนี่ย เรื่องของการบริการหลังการขาย หรือการปรับในเรื่องของช่วงเวลา ในเรื่องของการสร้างรายได้หรือสร้างการเงินเนี่ยนะคะ มันจะต้องเข้ามาด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้นะคะ เกิดโอกาสอยู่แล้ว หรือการเงินเกิดสภาพคล่องนะคะ เพียงแต่ว่าต้องระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยบ้างส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดยังไม่เด่นนะคะ เพราะเอาแต่ทำงานหาเงินนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักมันมีความจืดชืดลงไปนะ ฉันต้องปรับในเรื่องของความสัมพันธ์กันด้วยค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สี่สิบ ปีถือว่าความรับผิดชอบจะค่อนข้างมาก หรือว่าอาจจะเป็นเดือนที่เราขยายธุรกิจนะ หรือเพิ่มช่องทางในเรื่องของการทำงานเข้ามาด้วยนะคะ โดยเฉพาะธุรกิจด้านสื่อออนไลน์ อันนี้มองว่าการทำงานอาจจะหนักจะเหนื่อยนะ แต่มันทำให้เกิดโอกาสนะ แล้วก็ในเรื่องของการความรับผิดชอบกับเรื่องงานไม่พอ มันจะต้องมีเรื่องของการแบบทำให้ธุรกิจมันเกิดความน่าสนใจด้วยนะคะ เรื่องของการแบบซื้อแลกแจกแถมอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าในเรื่องของ ของบัตรกำนัลต่างๆอ่ะกับเรื่องของของการค้าการขายอาจจะเข้ามาบ้างนะคะฉันก็ถือว่ามันเป็นช่วงที่แบบธุรกิจมันเติบโตนะ แล้วว่ามันอาจจะต้องมีเรื่องของอ่าการสมนาคุณนะ หรือการทำให้มันเกิดความแบบน่าสนใจเข้ามาในช่วงนี้นะ เราก็ได้รับมอบหมายในเรื่องของการทำงานหรือความรับผิดชอบด้านนี้พอดีเลย แล้วก็อาจจะเป็นแบบได้รับหน้าที่ที่ต้องแบบคิดไอเดียใหม่ๆอะนะ ทำให้ธุรกิจมันเกิดแบบการเคลื่อนไหวที่ดีนะคะส่วนเรื่องของการเงินรายได้มาจากงานนะคะ เพียงแต่ว่าเดือนนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยบ้างนี่อยากให้ควบคุมนิดนึง ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดมีคนเข้ามาคุยเยอะนะ แต่ยังไม่ใช่รักแท้ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะ เป็นยังเป็นความรักที่สดชื่นอยู่นะคะ แต่คู่ครองความรักจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ อาจจะมีคนเข้ามาพัวพันบ้างนี่เราต้องไปใส่ใจนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสาม ปีนี่ส่งผลดีกับเรื่องงาน การเงิน แล้วก็เด่นเรื่องความรักค่ะคนที่เกิดในช่วงอายุนะคะ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบหก ปีอาจจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นกับเรื่องของการทำงานบ้าง ซึ่งต้องลงไปแก้ไข นะหรือต้องลงไปจัดการให้เรียบร้อยนะคะโดยเฉพาะนะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของนะคะการปรับเปลี่ยนเรื่องของการยกย้ายนะคะหรือว่าปัญหาการทะเลาะวิวาทอาจจะเข้ามาบ้างหรืออาจจะเป็นเดือนที่เราถูกทดสอบกับเรื่องของการทำงานนะคะแต่ถือว่ายังไงก็ยังเป็นเดือนที่มีความสามารถหรือยังผ่านนะในเรื่องของปัญหาไปได้นะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะก็เป็นเดือนที่ยังมีค่าใช้จ่ายโดยเฉพาะอาจจะเป็นเดือนที่มีการซ่อมบ้านซ่อมร้านนะหรือว่าต้องระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายที่บานปลายนิดนึงนะคะหรือว่าอาจจะเป็นเดือนที่ เรามีเรื่องของการทำประกันบ้านก็ได้นะประกันร้านหรืออาจจะแบบกำลังยื่นเรื่องขอแบบใบอนุญาตที่จะต่อเติมบ้านแหละหรือทำร้านอะไรประมาณนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้แต่มองว่าไม่น่าจะเสียหายอะไรแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือห้ามค้ำประกันนะคะแล้วก็ต้องหลีกเลี่ยงการให้คนอื่นหยิบยืมเงินนะคะส่วนเรื่องของความรักนะคะถ้ายังโสดอยู่นะมีโอกาสจะพบรักกระทันหันนะส่วนคนที่มีคู่นะคะหรือสามีภรรยานะจะมีปัญหาการมีปากมีเสียงกันนะแต่ถือว่านะยังเป็นความรักที่ยังปรับกันได้อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องแบบมาเริ่มต้นให้โอกาสกันนะคะแล้วก็มาเริ่มความสัมพันธ์ใหม่อีกรอบหนึ่งสุขภาพร่างกายก็ต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบเก้า ปีนี่เด่นเรื่องงานเด่นเรื่องการเงินส่วนเรื่องของความรักนะถ้ายังโสดต้องระวังจะไปรักเพื่อนหรือไปรักคนที่มีเจ้าของหรือถ้านะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาต้องระวังเรื่องของมือที่สาม คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบสอง ปีนี่ถือว่าเด่นกับเรื่องงานการเงินเรื่องของความรักด้วยนะคะคนในครอบครัวก็รักกันดีแหละหรือสนับสนุนธุรกิจการค้าการขายกันนะรวมถึงลูกหลานหรือบริวารเนี่ยนะคะจะเข้ามาส่งเสริมดวงค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ห้าสิบสาม ถึง ห้าสิบหก ปีนี่ยังเด่นเรื่องการงานนะแต่ว่าอาจจะเป็นเดือนที่เราต้องทำงานเช้ามากขึ้นหรือทำงานดึกมากขึ้นก็ได้นะคะฉะนั้นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงกับเรื่องของการทำงานอาจจะเข้ามาบ้างคือการปรับเปลี่ยนตำแหน่งการโยกย้ายตำแหน่งหรือว่าการปรับในเรื่องของช่วงเวลาอาจจะเข้ามานะส่วนเรื่องของการเงินรายได้ถือว่าเกิดสภาพคล่องแต่ต้องระวังค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยส่วนเรื่องของความรักเป็นช่วงที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันเลยนะคะอาจจะต้องแบบหาเวลาใกล้ชิดกันบ้างหรือใส่ใจคนรักหรือคนในครอบครัวนิดนึงคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบ ปีเดือนนี้เนี่ยงานยังมากอยู่นะความรับผิดชอบยังเยอะนะแต่ถือว่าหน้าที่นะคะจะได้แสดงความคิดหรือไอเดียในช่วงนี้นะคะหรือยังมีโอกาสที่ดีกับเรื่องงานอยู่นะคะส่วนเรื่องของการเงินรายได้มาจากงานแต่ค่าใช้จ่ายจะเยอะมากๆเพราะเป็นคนฟุ่มเฟือยอะนะคะหรือว่าเรื่องของการแบบลงทุนหรือการทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราเป็นคนแบบต้องการอะไรที่มันสวยงามถูกใจไงมันก็จะบานออกไปเรื่อยๆโดยเฉพาะแบบ ถ้าเรื่องงานมันก็มีไอเดียตลอดนะมันก็ลงทุนเรื่อยๆอ่ะเรื่องเงินเรื่องทองแล้วก็ถ้าเราแบบกำลังต่อเติมบ้านนะคะมันก็ สร้างไม่เสร็จสักทีนะฉะนั้นเรื่องของค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้มันอาจจะมากอยากให้ควบคุมนะคะส่วนเรื่องของความรักนี่มองว่ายังเป็นความรักที่สดชื่นอยู่นะแต่ต้องระวังเรื่องของมือที่สามนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ย ถ้าเราอยู่ด้วยกันเราใส่ใจกันอยู่ด้วยกันตลอดนี่คือความรักที่ดีจะหวานชื่นเลยแต่ถ้าหากว่าคู่ครองคนรักก็ยุ่งกับงานมากจนเกินไปนะคะแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจนะคะคู่ครองคนรักเท่าไหร่คู่ครองคนรักเหงาอ่ะก็มีโอกาสนะจะมีคนเข้ามาแทรกได้นี่ต้องระวังนิดหนึ่ง คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุหกสิบเอ็ดถึงหกสิบสามปีต้องระวังนะจะมีปัญหาเรื่องงาน จะถูกล็อบบี้ นะหรือถูกปลดออกจากงานนะคะแล้วก็เรื่องของการเงินอีกค่าใช้จ่ายเยอะมากมีดวงถูกหลอกถูกโกงนะหรือว่าถ้าเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของการพนันเนี่ยนะคะหรือสิ่งเสพติดเนี่ยนะคะค่าใช้จ่ายจะเยอะเลยนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของกฎหมายเรื่องคดีความด้วยนะนะอันนี้ก็ค่าใช้จ่ายแบบจะรั่วไหลออกไปมากฉะนั้นไม่ควรเคลื่อนไหวด้านการเงินหรือธุรกิจ นะที่แบบมีคนมาชักชวนให้ไปลงทุนน่ะอันนี้อยากให้หลีกเลี่ยง ส่วนเรื่องของความรักมีปัญหาค่ะนะอันนี้ต้องระวังด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุนะคะ หกสิบสี่ถึงหกสิบหก ปีนี่เด่นเรื่องงานมันจะมีทั้งงานหลักงานเสริมนะคะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะแล้วก็คนที่แบบว่า กำลังจะไปมูงานต่อคือมันจะสิ้นสุดสัญญาละจะไปมูงานต่อก็จะได้นะ จะได้แบบสัญญาต่อนะคะแล้วก็คนที่กำลังรอแบบสัญญาด้านการทำงานหรือรอแบบข่าวกับเรื่องของการต่อสัญญาต่างๆกับกลุ่มลูกค้าอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีข่าวดีนะฉันมองว่ายังเด่นเรื่องงานอยู่แล้วก็เรื่องของการเงินก็รายได้ยังมาจากงานนะคะส่วนเรื่องของความรักต้องระวังนะจะมีเรื่องของโอกาสที่จะมีการคบซ้อนนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุหกสิบเจ็ดนะคะจนถึง หกสิบเก้าปีอาจจะมีปัญหากับเรื่องของการทำงานบ้างนะต้องลงไปควบคุมหรือจัดการนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราทำงานที่แบบ เราเป็นคนทำงานจัดสวนนะคะ แล้วก็ตกแต่งภายในขายเฟอร์นิเจอร์ อันนี้มองว่าถูกโฉลกนะเป็นธุรกิจที่ใช่แต่มันเหมือนกับว่า งานในช่วงเนี้ยมันเสร็จไม่ทันนะคะหรือว่ามีปัญหากับผู้ร่วมงานแหละมันทำให้งานเสร็จไม่ทันอะไรประมาณนี้เราก็ไประวังละกัน คนที่ไม่ได้ทำงานด้านนี้นะคะมันก็จะมีปัญหานะคะความขัดแย้งกันทำให้เรื่องของการทำงานเคลื่อนไหวยากนี่ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์แล้วก็อย่ามองโลกในแง่ร้ายส่วนเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายเยอะนะฉะนั้นยังต้องควบคุมอยู่ส่วนเรื่องของความรักต้องไปปรับกันเดือนนี้แบบ พูดคุยกันไม่กี่คำอ่ะมันก็ ทะเลาะกันตลอดแล้วก็ชอบเถียงกันเอาชนะกันน่ะนะฉะนั้นก็ต้องไปปรับกันให้มากสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะอาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับอาการปวดกระดูกนะคะแล้วก็อาการพาร์กินสันน่ะนะคะนี่ต้องดูแลตัวเองนิดนึง คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสอง ปีโอ้โหนะเดือนนี้ต้องระวังเลยนะปัญหาสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีนะคะมีอาการเจ็บป่วยนะคะคืออาจจะเป็นโรคประจำตัวแล้วก็มีอาการแบบทรุดในช่วงนี้นะคะหรือว่ามีปัญหานะคะในเรื่องของสุขภาพค่อนข้างมากเลยนะคะฉะนั้นถือว่าดวงตกเคราะห์นะฉะนั้นอาจจะต้องนะคะไปตรวจสุขภาพดูแลตัวเองให้ดีนะคะแล้วก็ต้องหาเวลาไปทำบุญไปต่อดวงชะตาค่ะคืออิทธิพลของไพ่ที่เห็นมันเป็นสุขภาพเรื้อรังด้วยแล้วก็เป็นเรื่องของอัมพฤกษ์อัมพาตนะซึ่งต้องระวังให้มากนิดนึงนะคะเรื่องของการเงินก็ต้องระวังเหมือนกันนะคือบางคนอายุเนี้ยไม่มีปัญหาสุขภาพเลย นะคะ แต่โดนหลอกในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็บางคนนี่มีทั้งทั้งสองเลยนะ ทั้งสุขภาพทั้งโดนหลอกการเงิน ฉะนั้นนะคะต้องระวังนะคะ ในช่วงนี้ห้ามค้ำประกันเด็ดขาด ห้ามเคลื่อนไหวการเงิน และสุขภาพร่างกายต้องแบบดูแลใส่ใจตัวเองให้เยอะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบหก ปีนะคะ ถือว่ายังเป็นเดือนที่ส่งผลดีนะคะ ก็จะมีข่าวดีจากเพื่อนแหละ หรือเพื่อนอาจจะนำข่าวดีมาให้ การงานการเงินเรื่องของความรักครอบครัวนี้ยังส่งผลดีนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่ได้รับบัตรเชิญนะ ไปงานเลี้ยงหรืองานสังสรรค์นะคะ ซึ่งถือว่าน่าจะเกิดโอกาสในช่วงนี้นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ เจ็ดสิบเจ็ดถึงแปดสิบ ปี โอ้โห ดวงดีมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีข่าวดีทุกเรื่องด้วยนะคะ ทำอะไรมันก็ราบรื่นหมดแหละ โดยเฉพาะถ้ากำลังแบบ มีปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความก็จะมีข่าวดีนะคะ หรือว่ารอข่าวด้านไหนก็จะประสบความสำเร็จนะ หรือถ้ายื่นเอกสารทำเรื่องนะคะ อะไรก็ตามขอใบอนุญาตก็จะราบรื่นนะคะ รวมถึงเป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของการจัดการเรื่องมรดกทรัพย์สินต่างๆนะ ก็จะมีข่าวดีเช่นเดียวกันนะคะ แล้วคนที่อยู่ในช่วงวัยนี้บางคนเนี่ย เจ็ดสิบเจ็ดถึงแปดสิบ ปีนะ อาจจะเป็นนะคะทำงานที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายก็ได้นะ ก็ยังเป็นคนที่แบบมีทั้งคุณวุฒิวัยวุฒิด้วยนะคะ แล้วก็ยังเป็นบุคคลตัวอย่างนะ ฉันก็ถือว่านะคะเป็นเดือนที่ส่งผลดีนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ